หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกเป็นสารสกัดจากสมุนไพร100%ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038 722 428 และ 081 295 6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิก
โอ้แม่พวงสุมาลี มาลีของพี่เอ๋ยโอ้แม่พวงสุมาลี มาลีของพี่เอ๋ยอย่าเพิ่งหนีพี่ไปเลยน้องเอ๋ยสมบัติเรายังมีถมไป
เพชรทองเราก็เต็มบ้านเงินเรามีเป็นล้านใช้ไม่หวัดไหว
เพชรทองเราก็เต็มบ้านเงินเรามีเป็นล้านใช้ไม่หวาดไหว
กลับมาช่วยกันพลานให้บรรลัยพอสมบัติวอดวายแล้วค่อยไปจากกัน อย่าโกรธเคืองเรื่องหัวใจดอกนั่นมันเหตุจำเพาะเข้ามาพัวพัน
อย่าโกรธเคืองเรื่องหัวใจดอกนั่นมันเหตุจำเพาะเข้ามาพัวพัน
พี่เจ้าชู้หน่อยเดียวมาผ่านเหี่ยวเลิกกันแล้วสมบัติเป็นล้านจะทำยังไง
โอ้แม่พวงสุมาลี มาลีของพี่เอ๋ยโอ้แม่พวงสุมาลี มาลีของพี่เอ๋ยอย่าเพิ่งหนีพี่ไปเลยน้องเอ๋ยคืนเย้าเพราะลูกเต้าเรายังมี
อายุเรามันก็เข้าคันแล้วจะอยู่กันไปนานได้สักกี่ปี
อายุเรามันก็เข้าคันแล้วจะอยู่กันไปนานได้สักกี่ปี
เรามาช่วยกันพลานเสียก่อนสีพอเราตายเป็นผีสบายใจ กลับมาเถอะนะพุ่มพวงแล้วพี่จะให้นุ่งม่วงและนุ่งใหม่
กลับมาเถิดนะพุ่มพวงและพี่จะให้นุ่งม่วงและนุ่งใหม่
ส่วนตัวพี่ไม่เป็นไรเหลือเพียงกางเกงในไว้ตัวเดียวก็พอ
โอ้ แม่พวงสุมาลี มาลีของพี่เอ๋ยโอ้แม่พวงสุมาลี มาลีของพี่เอ๋ย อย่าเพิ่งหนีพี่ไปเลยน้องเอ๋ยสมบัติเรายังมีทมไป
doonangdang.com doonangdang.com. อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย doonangdang.com doonangdang.com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ www.dunangdang.com คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 081 295 6577 และ 080 172 1234